โอเคครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับ PP Auto Car กันอีก เช่นเคยครับผม ก็วันนี้ครับผมเราไม่ได้มารีวิวรถครับผมเราจะมาให้ดูการทำงานของ PP Auto Car ของเราครับผม ก็ PP บอกว่าจะมีลูกค้ามาดูรถช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ เราก็ให้ทางทีมช่างของเราปรูพรมครับผมเช็ครถทุกคันต้องบอกว่าห้องเครื่องนี้สะอาดเรียบเนียนทุกคันครับผมมา PP Auto Car ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับผม นี่ครับผมพี่ตึงของเราบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับผม ก็ลูกค้าหรือ FC ที่ไม่อยากพลาดรถดีๆจาก PP จัดให้ก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยครับผม ทางเต็นท์เราก็มีรถให้เลือกมากกว่า 60 คันครับผมเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยครับผม
เจอพี่หลังแล้วพี่หลังครับ เห็นว่าพี่พีบอกว่าจะมี FC เข้ามาดูรถช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับผม
ครับผม
อันนี้พี่หลังก็เลยปูพรมเช็ครถหน้าร้านให้ครบถ้วนเนาะ
ให้ทุกคันเลย
ผมต้องบอกว่าห้องเครื่องสวยทุกคันจริงๆครับพี่หลัง
ไม่ให้มีฝุ่นเลยดีกว่า
ไม่มีฝุ่น
ก็ลูกค้าหรือ FC ที่สนใจครับผมจะเดินทางเข้ามาซื้อรถกับทางร้านเราครับผมสถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม ก็นอกจากเราจะขายรถแล้วครับผมเรายังรับซื้อรับเทิร์นให้ราคาสูงครับผม